แล้ว
อัดยัง
โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
เค
วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟอ่านะครับผมให้กับ คุณอ่า ที เอ็น ที ที วี นะครับผมก็
ให้เกมหมดเหรอ
ใช่ไม่ใช่ game mode เอ่อให้ให้
อ่ะ
โอ พี
แหลกแหลกแหลก
โอพี นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับผมก็
อืมเออเออเออปากปวดเครื่องกู
นะครับโอเคก็ไปดูเซิร์ฟเขากันเลยนะครับว่าเซิร์ฟมีอะไรบ้าง
ดูข้างไหนก่อนอะ
นี่ก็เป็นวิธีการอ่า register
info info info
แล้วก็ login นะครับผม
intro ไปดู intro ไม่ใช่ info
โอ้รู้สึกปวดตดจัง โอ้นะครับผมก็อ่านไว้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งตดตอนนี้
กดกดกดมาดูกดก่อน
รู้สึกปวดตดเลยปวดตดโอ้ ปวดปวดปวดโอเคอ่านอ่านไว้อ่านไว้อ่านไว้ อ่านอ่านไว้เดี๋ยวก็หาเอง
มาดูอะไรวี ไอ พี ก่อนอะ
วี ไอ พี นะใช่ไหมโอเคตรงนี้เป็นส่วนของ วี ไอ พี
over G
ไม่ได้ปวดตดจน ลืมดูเลย
M G U M C P E G H
วี ไอ พี อะไรก็มาดูกันเอาเองก็แล้วกันนะครับผมก็
over T N T
แอดมินโอเวอร์ อะไร ฮ่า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 
over admin new
เออ
admin P V P ชื่อเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ครับผมก็
เอ้ยไม่ใช่ admin ดิ
จะมี
anim
ที พี อะไร ที พี ไอ คำสั่งต่างๆ set warp อะไรเนี่ย
อะไรวะอ่านไม่ออก anim
คำสั่งต่างๆนะครับผมก็มาดูกันเอาเองนะครับผม
เขาเขียนว่า admin ใช่ปะ
warp shop อะไรก็ นะครับแล้วก็ตรงนี้อะไรเนี่ย
E ห้าสิบ A S V I P เก้าเจ็ดสิบ V I P
แอดมิน อะไรเนี่ยพี วี พี over เอ่อ
V I P แล้วก็ E P S
นะครับผมก็โอเค
สองร้อยสามสิบ G M สี่ร้อยห้าสิบ Y P
ไปดูตรงส่วนอื่นกันเลยดีกว่า ครับผมตรงนี้อะไรเนี่ย
สองพันซับขึ้น
กด
A nim
กดเป็น กดกดเงี้ยเหรอ
over
กฎของเซิร์ฟ MCPVP นี่คือชื่อเซิร์ฟใช่ไหม ใช่ไหม
ไหน
ชื่อเซิร์ฟ เอ็ม ซีพี
แหลกแหลกแหลก
วี พี กฎของ player ห้ามทุบของอาจจะอ้าวเฮ้ยห้ามเขียนคำหยาบอย่าบังออกไปอ้อย
เออเออเออ
ห้ามด่าแอดมินทุกคนห้ามเกรียงห้ามเกรียนนั่นแหละห้ามแฮกห้ามโกงของโอเคผมไม่โกงครับผม กฎของแอดมินห้าม อ่า โอ พี บวก จี เอ็ม หนึ่งใช่ไหมห้ามแจกใช่ไหมห้ามแบนมั่วห้ามแจกของนั่นแหละ
เคลียร์
แล้วก็มีอะไรต่อมั่ง อ่าแล้วก็ มีอ่า ช่องแอดมิน ที เอ็น ที ที วี ครับผมรู้อยู่แล้ว ชื่อผมนนท์ กดติดตามช่องผมกันกันด้วยนะโอเคผม
มีปลั๊กอินอะไรบ้างเนี่ย
ก็ไปกด อ่า subscribe นะครับผมช่องเขาด้วยนะครับผมช่อง ที เอ็น ที ที วี นะครับผมก็ ไปดูกันต่อเลยครับผมว่าว่าเซิร์ฟเขามีอะไรอีกบ้าง รู้สึกว่าจะสร้างได้ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมก็ เลี้ยงสัตว์ นะให้เอาของในกล่องแล้วไป อ่า เอช แซด เพื่อไปจับสัตว์ ไป home zone เหรอ เอากระดูกให้แล้วคุณจะได้สัตว์เลี้ยง ตามนี้ครับอ๋อเลี้ยงหมาใช่ไหม
เลี้ยงสัตว์ เอาคนนี้ก่อนไปที่โฮมโซนเพื่อไปจับสัตว์
ให้กระดูกให้กระดูกหมา แล้วก็ shop ครับผม shop มีอะไรไหม ตอนนี้ shop รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไร กระโดดเหรอ กระโดดเล่นวู้อ้าวไม่เอาโดดไม่ได้ อ๋อนี่ นึกว่าอะไรซะอีกโดดตรงตรงนั้นนั่นเอง โอเคผมก็ไม่ขอโปรโมทละเอียดมากแล้วกันนะผม
โอเค
เอออันนี้จริงก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะ ผมโปรโมททุกครั้งก็จะละเอียดอย่างนี้แหละ
แหลกมากครับ
shop ตอนนี้ shop นะครับผมยังไม่มีไม่มีอะไรอ่ะอ้าว
เฮ้ยดาบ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 เด้ง มีดาบเด้ง
ก็เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย แล้วก็มีอะไรอีกเออหมดยัง warp เหรอใช่ไหม
อืม
เราดูไปกี่ส่วนแล้วสองส่วนใช่ไหม วี ไอ พี ดูแล้ว อ่า อ่ากดดูแล้วแล้วก็เอ่อ
แกล้งทำเป็นขอแล้วกันนะฮะ
shop ก็ดูแล้วครับผมแล้วก็ไปดูส่วนของ warp เลยดีกว่า
ว้าว้าว้า
warp warp หรือ warp warp ขอ warp หน่อยดูเมื่อกี้ปูปูปูดูหนังโป๊มาทุย
เฮ้ยดูดู shop อะ warp shop ไหม
ครับ นะกิจกรรมวันนี้กระโดดชนะได้ของโอเค
อ่าอ่าอ่า
ไป warp
เฮ้ยรอหน่อยรอหน่อย
warp shop warp PVP warp home zone warp
พี พี ดิ
อะไรเนี่ย เอ็น แซด โอ อ๋อที่มันหมายถึง enchant ใช่ไหม อ๋อนึกว่าอะไร enchant นี่เองโอ้ what the fuck กลับล็อบบี้โอเคล็อบบี้เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ยแล้ว
ล็อบบี้ทู นำไป เอ แซด เอ แซด นี่คือ H
ไป warp อีกรอบนึง
เดินไปสิบแปดบล็อก
อ่ะ
เดินไปสิบแปดบล็อกวับล็อบบี้
ไหนอะ warp ไหนวะ ไหนวะอ๋อทางนี้
โอเค
โอ้กลับหลังทะ
กลับกลับกลับ
เฮ้ไป home zone ดูไหม ไปลองไป
อืมไปแล้วไปแล้ว
ลองไป shop ดูก่อนเลย
shop ก็คือว่าไปไอ้ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอโอเคงั้นโอโอเคงั้นไป
อืมลองดูละ
พี วี พี แล้วกันอาจจะ
พี พี ก็ไม่ค่อยมีละ
อาจจะอ้าวเฮ้ย โอเครู้สึกว่าต้องสร้างอีกเยอะแล้วผม
N Z N ชาน
โอ้
ทำไม่ได้
ว้าว พี วี พี แบบนี้เลยเหรอ
ทำไมเอ็นทำไม่ได้
โอเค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 แบบ
เอ็นทำไม่ได้
ไปกลับล็อบบี้ ล็อบบี้สองมา
เราไปกระโดดดูไหม
ไม่ขี้เกียจอะ
กระโดดหนุกดี
home zone ดูดิเอ้ย home zone นี้โอ้
กระโดดทางไหนวะ
เดินไปสิบแปดบล็อกสิบแปดบล็อกจะมีอะไร
เดี๋ยวสิบแปดบล็อกจะขุดได้
อ๋อเหรอ
ตกปลาขายอ๋อตกปลาขายจริงจริง
อ๋อสิบแปดบล็อกจะขุดได้ใช่ไหม
ตกปลาขายแล้วตูไม่มีเบ็ดด้วยนะ
โอเคเอาแล้วแล้วมุมมืดได้เลยมุมมุมโคตรมืดเลยไหนวะ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ เอ๊ ถ้าผมเซิร์ฟเขาก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมแล้วก็ไปดูส่วนของกระโดดเลยดีกว่านะ ไปดูไหมส่วนกระโดด
มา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 ดิ
ล็อบบี้ล็อบบี้ล็อบบี้ไปเลย ไปดูกระโดดกันเลยดีกว่าเล่นเล่นกระโดดกันกระโดด
กระโดดที่ไหนอะ
ตรงไหนวะลืมละชิบหายลืมทางกระโดดไปไหนวะ
เมื่อกี้ดูอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไงนี่ไง
แป๊บนะ โอ้ ว้าเซิร์ฟลอยฟ้าซะด้วย
โหพี่หน่อย
ไปขอเขาอย่างเดียวเลยเนาะ โอเคแล้วก็มีส่วนของกระโดดนะครับ
แก้ขอ
ไปจนถึงตรงนี้ก็จะมีอะไรวะ
โอ้อ้าวจะอ่ะ
มี มีอะไรเนี่ยโอเค โอ้มีของให้ด้วย ว้าแจ่มใครมาใครมาถึงใครมาถึงนี่ก็โชคดีมากๆเลยครับผม
มีมีอะไรอ่ะ มีอะไร
มีของให้เต็มเลย
แล้วมันคืออะไร
น่าจะเป็นของรางวัลนะโอเค
แล้วมันคืออะไร
ก็พวกดาบเพชรพวกอะไรอย่างนี้ไงโอเคนะ
พวกเกาะนะ
จบคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมก็ ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างตัดต่อคลิปเท่าไหร่ครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อก็แล้วกันนะครับผมก็ปกติผมก็ไม่ตัดต่ออยู่แล้วล่ะคลิปเนี่ยส่วนใหญ่นะ แล้วก็ขี้เกียจใส่ intro ด้วยครับผมแล้วก็ มาแบบแบบมาแบบเทพๆเลยแบบเทพมากครับผมไม่ใส่ปกคลิปด้วย ไม่ใส่ปกคลิปด้วยไงเทพไหม จบนะครับผม bye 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 bye